แค่แบบดู teaser ก็หมดแรงแล้วอะถ้าคลิปเต็มไม่มีแรงเลยเหรอ คลิปเต็มฉันไม่สลบเลยเหรอ ทุกคน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมีรันนี่นะคะทุกคน คือแบบเปิดคลิปมารันอาจจะดูแบบอ่อนแรงนิดนึง ไม่ค่ะเราจะอ่อนแรงไม่ได้เพราะว่าวันนี้นะคะรันจะมาทำคลิป reaction คลิป performance ของอูยอง ATEEZ นะคะ เพลง Bad จากคริสโตเฟอร์ซึ่งน้องอูยองเนี่ยก็ได้รับเลือกให้เป็น Artist of the Month ประจำเดือนมิถุนายนของช่อง Studio Choom นะคะ ที่รันตัดสินใจทำ react ลงช่องเดียวเนี่ย เพราะว่าแน่นอนมันเป็นความ bias ของรันล้วนๆ เพราะตอนนี้อย่างที่รู้ๆกันจากช่องแอร์หาทำเนาะรันพูดไปแล้วว่ารันเป็น ATINY นะทุกคน แต่มีน้องมินกีนะจ๊ะ เอ้ยแต่เอาจริงตอนนี้ในทวิตอะ ATINY ทุกคนอะกลายเป็น main อูยองโดยไม่ได้นัดหมายตั้งแต่วันศุกร์ที่ teaser ออกอะตั้งแต่บทสัมภาษณ์ออกใช่ไหมดิฉันคืองง แต่พอถึงวันนี้ตั้งแต่ตื่นลืมตามาดิฉันตื่นเต้นมากอาจจะงงว่าจองอูยองเป็นใครนะคะจองอูยองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง ATEEZ น้องทำหน้าที่เป็น performer vocalist แล้วก็ visual นะ performer ก็คล้ายๆกับ main dance แหละ คือวงนี้เปิดตัวมา pre-debut เนี่ยก็เป็นคลิปแบบ performance ด้านการเต้นแล้วอะอยากให้ทุกคนลองไปหาดูพิมพ์ว่า KQ Fellaz นะคะ performance video มันจะขึ้นมาประมาณ 4 คลิปก็ลองไปดูกันได้นะ จะได้รู้ว่าแบบว่าเออวงเนี้ย performance เป็นยังไงน่าละค่ะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ 2 นาทีทุกคน 2 นาที ตอนนี้ สองทุ่ม58 แล้วนะคะอะ
วิธีการเตรียมตัวของรันก่อนที่จะไปวีเนี่ยก็จะมีดังนี้ค่ะทุกคนเตรียมทิชชู่ไว้ซับน้ำตาเวลาแบบภูมิใจน้องอูยองเต้นเก่งมากลูกอะไรแบบนี้ใช่ไหมไม่พอค่ะทุกคนอย่างที่สองนะคะที่ต้องเตรียมก็คือพัดเพราะว่าดูจาก teaser แล้วนั้น performance ที่น้องจะทำการ perform ออกมาเนี่ยต้องดูเด็ดเผ็ดดราม่าความมาตรงหน้าคนดูเจ๊อย่างแน่นอนนะคะเลยต้องมีพัดไว้นะคะอย่างที่สามสี่ห้าทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าคืออะไรนะคิดว่าที่นี่หลายคนก็น่าจะเตรียมกันแล้วนะคะนี่คือยาดมยาอมยาหม่องนั่นเองนะทุกคนนะคะเตรียมพร้อมแล้วก็อีกสองอย่างที่ต้องเตรียมคือคลิปมาลงตอน3 ทุ่มใช่ไหมทุกคนบางบ้านอาจจะนอนแล้วเตรียมกล่อมลูกนอนหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วพรุ่งนี้มันวันจันทร์อาจจะมีการนอนไวขึ้นฉันอาจจะมีเสียงดังไม่ได้รันก็เลยทำการเตรียมผ้าห่มแล้วก็หมอนเพื่ออุดปากเผื่อกรี๊ดไปที่เรียบร้อยทุกคนเตรียมพร้อมมากพร้อมมากจริงๆ
ยาดมอยู่ไหนยาดมยาดม มาแล้วมาแล้วทุกคนกำลังมาแล้ว Artist of the Month อูยอง โอ้โหเป็นเก้าอี้มา โอ้โห อุ้ยจุดไฟด้วย
I don't wanna be another him.
โอ้โห
That shit is over. Finally, you found yourself a friend. And you run him over. Ever since the start, I saw the end.
เฮ้ยชอบท่าเมื่อกี้ตอน
Around the corner, 'cause I know you so well. So
โอ้ย
predictable, you're an animal. I can't let you go. You're so good at being bad, you know.
โอ
So
้
predictable, you're an animal. I can't let you go. You're so good at being bad.
เออ โอ้โห ขอพัดก่อน โอ้โห
I can see the way you look at me, waiting to attack.
อยู่ดีก็ร้อนนะทุกคน
I on your worst behavior, I want it just like that. I can see the way you look at me, waiting to attack. You are on your worst behavior, I want it just like that. Ready for this?
โอ้ยเปลี่ยนชุดละเปลี่ยนชุดละ
You're so good at being bad.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยขนลุกเลยอะ ช็อตเมื่อกี้ขนลุกจริง คือเราไม่ พูดแบบว่าไม่เคยฟังจนจบเพลงอะของต้นฉบับอะแต่เมื่อกี้น่าจะเป็นการแบบ mix เพลงขึ้นมาใหม่หรือเปล่า เบาได้เบาจองยอง
You're so good at being bad.
โห โอ้ ขอดูอีกรอบทุกคนขอดูอีกรอบขอดูอีกรอบนึงเลย
어깨춤을 추게 할 거야.
กลับมาแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ตั้งสติดูอีกรอบนึง แกใครมันจะไปไหววะ ดูหน้าด้วยใครจะไปไหวดูสภาพฉันกินสภาพฉันแบบ มาพูดในแง่ performance แบบจริงจังเลยละกัน ก็ตัวเพลง Bad เนาะ เปิดมาคือว้าวมากน้องจุดไฟ เต้น clean จริง clean มาก sharp มากสำหรับเรา แล้วก็เรื่อง facial expression ของ ATEEZ เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าแบบว่าไม่ธรรมดา แต่ว่าในคลิป performance อันเนี้ยน้องคือแพรวพราวมากทุกคนแพรวพราวจริงแบบ เอ้ยจองอูยองนายเป็นเสือวะเนี่ย ได้เห็นเสน่ห์อีกมุม แล้วก็เราชอบ part ตรงที่Ready for this ใช่ไหมแล้วก็ switch part อีก part หนึ่งก็คือเป็นน้องกับเสื้อยืด แล้วก็เป็นคลุมด้วยแจ็คเก็ตหนังสีดำเนาะเปิดมาก็คือแบบที่ฉากเป็นแบบยื่นมือแล้วก็ให้พี่ backup โยนแล้วก็ flip ตัวมา ต้องชื่นชมทีม backup ด้วยนะ เพราะว่าเกิดพลาดอะไรขึ้นมามันก็เป็นอุบัติเหตุได้เลยอะซึ่งมันเสี่ยงมาก แต่น้องก็กล้าที่จะเสี่ยง แล้วก็พี่พี่แดนเซอร์ก็ช่วย support กันได้ดีมาก ภูมิใจอะเราอาจจะเห็น performance ของ ATEEZ ในที่เป็นแง่ของกลุ่มไลฟ์ปรับไปที่น้องมาเต้นไม่ได้เห็นเป็น performance จริงจัง ซึ่งพอมาทำเดี่ยวแล้วอะก็เจ๋งอะเราภูมิใจใน ATEEZ มากเลยนะ คือ skill เขาแบบรู้เลยว่าฝึกมาหนักจริง พยายามมากจริงๆอะเออเห็นแล้วก็ภูมิใจ ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะเลยอะอยากให้ทุกคนลองไปดูนะ ใครที่ไม่ได้ติ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าชอบเสพพวก performance ด้านเต้นเราว่าคลิปเนี้ยก็เป็นคลิปที่ดีคลิปนึงเลยเนาะ ถ้าเราผิดพลาดประการใดตรงนี้เราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะแบบความฮอตของอูยองมันกลบสติดิฉันหมดแล้วอะทุกคน เออ เนาะ ก็ต้องขอบคุณทางสตูดิโอชมด้วยที่เลือกน้องมา ขอบคุณทาง choreographer ทีมแดนเซอร์ด้วยนะคะ ที่แบบช่วยน้องสรรสร้างให้โชว์มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเนาะ เออ performance ครั้งเนี้ยแบบชอบมากอะ ชอบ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 มากจริงๆไม่มีอะไรจะอวยเลยคือมันดีอะเออถ้าทุกคนอยากรู้ดียังไงนะคะ สามารถไปดูได้นะคะที่ Channel Studio ชุมเนาะนั่นแหละลองดูทุกคน ถ้าดูอาจจะติดใจ ถ้าแบบว่าสนใจ Member ATEEZ อาจจะถูกใจน้องอูยอง หรือ Member คนอื่นๆ หรือสนใจ ATEEZ อะไรอย่างเงี้ยก็ทักรันได้เนาะรันก็ทำการแบบตั้งแผงขายให้ทุกคนหรือทุกคนสามารถไปดูคลิปแอร์หาขายได้นะคะ รันก็ทำการตั้งแผงไปที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเข้าไปแบบว่ารับชมรับฟังกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมปั่นยอดวิวให้น้องอูยองกันด้วยเนาะกับคลิป Bad นะคะทางช่องสตูดิโอชุมนะไปปั่นวิวกันทุกคนสำหรับวันนี้รันก็ขอตัวลาไปก่อนไปตั้งสติสตังค์แล้วก็ไปปั่นวิวให้น้องต่อนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย